เทศบาลตำบลบางพระจังหวัดชลบุรีเชิญชวนประชาชนร่วมลอยกระทงห้วยสุครีบสายน้ำแห่งชีวิตสืบสานวิถีถิ่นบางพระครับ นายละอองพยนต์นายกเทศมนตรีตำบลบางพระจังหวัดชลบุรีเชิญชวนร่วมงานลอยกระทงห้วยสุครีบสายน้ำแห่งชีวิตสืบสานวิถีถิ่นบางพระซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ที่บริเวณห้วยสุครีบและพื้นที่เทศบาลตำบลบางพระครับโดยสำหรับในวันที่ 14 พฤศจิกายนในช่วงเช้าจะมีการประกวดการประดิษฐ์กระทงณศูนย์เยาวชนเทศบาลตำบลบางพระชั้น 2 ขณะที่ช่วงเย็นจะมีการแข่งขันพายเรือกระด้งครับที่บริเวณฝายห้วยสุครีบและช่วงค่ำเริ่มเปิดบูธร้านค้าชุมชนมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยการแสดงคอนเสิร์ตวงแอลกอฮอล์ และในวันที่ 15 พฤศจิกายนพบกับการแสดงรำวงย้อนยุคการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและมีพิธีเปิดงานรวมทั้งผู้เข้าร่วมงานร่วมลอยกระทงลงห้วยสุครีบและการแสดงคอนเสิร์ตไผ่พงศธรครับขอความร่วมมือให้ประชาชนที่มาที่นี่นะครับร่วมกันลอยกระทงด้วยวัสดุธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายนำมาทำเป็นกระทงเพื่อร่วมอนุรักษ์ลำน้ำและธรรมชาติร่วมกันด้วยครับ
ครับเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลบางพระและใกล้เคียง ร่วมลอยกระทงโครงการห้วยสุขีพ สายน้ำแห่งชีวิตสืบสานวิถีถิ่นบางพระ โดยในวันที่ 14 จะมีการประกวดประดิษฐ์กระทงณศูนย์เยาวชนเทศบาลตำบลบางพระและมีการแข่งขัน พายเรือกระด้ง บริเวณฝายห้วยสุขีพครับในการลอยกระทงในครั้งนี้ผมขอเชิญชวนให้พี่น้องที่นำกระทงมาลอยควรจะเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติมีการย่อยสลายได้ง่าย